สวัสดีครับ วันนี้ผมเอายอดรวมนะครับ ทั้งวันนะที่ผมได้เช่ามานะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ว่าวันเนี้ยเช่าหมดไปหลายหมื่นบาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันก่อนนะครับ ชิ้นแรกกันก่อนนี่ อันนี้เป็นอับยาหม่องนะ นี่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ แต่ว่าเก่าดีนะ มีความเก่านะ ดูนะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ แบบนี้เนี่ยเก่าแน่นอนยุคปี 2500 บวกลบนะครับ นี่โอ้โหขึ้นใหญ่ๆเต็มเลย นี่ขึ้นใหญ่ๆเต็มเลยนะครับ ไม่รู้หลวงพ่อนะ ไม่รู้หลวงพ่อนะครับนี่บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้แม่นไม่ได้แบบซื้อบ่อยนะครับ ของหลวงปู่นะนี่แต่ว่าแบบเนี้ยเก่าแน่นอนนะครับ เก่าแน่นอนนะนี่ได้มา1ชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นคำหมากนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ได้มา2องค์นะรอๆเลย องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนี่ ทักมาเมื่อสักพักหนึ่งนะครับ นี่ก็ปิดไปนะครับ ปิดให้ไปนะครับ ตรงนี้มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ องค์นี้ยังน่ารักนะครับ น่ารักนะ ถือว่าสวยนะ น่ารักนี่ มีหน้ามีตาเลยนะครับ นี่เลย แบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังก็ลึกๆเลยนะ ด้านหลังลึกๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังลึกๆเลยนะครับ นี่แว่นเว่นกระดิกเลย แว่นเว่นกระดิกเลยนะครับ นี่ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ถือว่ายังสวยนะครับ นี่ยังสวยนะครับ นี่สวยเดิมเลย สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ได้2ชิ้นนะครับคำหมากมี2ชิ้นนะ แต่ปิดไป1ชิ้นแล้ว แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตนะครับ ทั้งหมด3อันนะครับนี่บ้านเดียวกันเลยนะครับ บ้านเดียวกัน ด้านหลังก็จะเป็นองค์พระปฐมนะครับ องค์พระปฐมนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะพบเจอน้อยนะ อันนี้เป็นหลังยันผมก็ลืมแล้ว เรียกยันอะไร <laughs> อ่ะ นี่ อันนี้น่าจะพบเจอน้อยนะครับ แบบนี้ก็เล่นหากันนะครับ แบบนี้ก็เล่นหากันนะครับ นี่หูสวยแชมป์เลยนะ สวยแป๊ดเลยนะเหลืองอลามเลยนะครับ สวยเลย สวยเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ เป็นเหรียญใบโพนะครับ ใบโพนะ ได้มาทั้งหมด2เหรียญนะครับ หลวงพ่อจ้ายหรือหลวงพ่อจ่ายนี่นะครับนะ ที่เขาเรียกกันนะครับ คนพื้นที่นะครับ นี่ ได้2องค์นะครับ แบบนี้ก็เห็นกันเช่าหากันนะครับพันบวกลบ800-900อะไรประมาณนี้นะ นี่ได้มา2ชิ้น มันสวยจนแบบสะท้อนแสงนะเดิมมากนะครับ เดิมมาก ต่อมาก็จะเป็นนี่ได้มา6ชิ้นนะครับ6พิมพ์เลยก็ว่าได้นะครับ นี่น่าจะ6พิมพ์เลยนะ นี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสก กรุวัดหนองกระทุ่มนะครับกรุวัดหนองกระทุ่มนะครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูทีละองค์ดีกว่าส่องให้ดูสักองค์หนึ่งเป็นตัวอย่างดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวล่วงนะครับเดี๋ยวล่วงหายหาไม่เจอนะครับองค์เล็กนะครับเป็นพระเครื่องที่ น่าใช้นะครับประวัติการสร้างเนี่ย ชัดเจนชัดเจนนะครับประวัติการจัดสร้างแล้วก็ที่ไปที่มาเนี่ยชัดเจนนะครับถือว่าใช้แทนพระเครื่ององค์แพงๆของหลวงปู่ได้นะครับ นี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับตามประวัตินะตามประวัตินะครับ บางองค์ก็มีประหลอดแวบๆเลยนะนี่มีประหลอดเลยนะ นี่ประหลอดตะกั่วยังอยู่เลยครับ นี่ไขเขยหูเดิมเลยเดิมเลย ดูง่ายนะครับแบบนี้ดูง่ายนะตัวเก๊ก็มีนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับตัวเก๊มีนะเพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยเก๊ได้ง่ายนะครับเก๊ได้ง่ายนะครับ นี่ได้มาตั้ง6ชิ้นนะครับ นี่องค์นี้จะออกสนิมแดงด้วยจะออกสนิมแดงด้วยนี่ไขประหลอดยังขึ้นเลยนะ นี่ เดิมเดิมเลยนี่ หาพระไว้ใช้สักชิ้นหนึ่งสักองค์หนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะครับนี่ จะใช้พระเครื่องหลวงปู่สุข ก็แพงหาแบบนี้ไว้ใช้นะครับถ้าพี่ๆพบเจอนะหรือว่าอยากจะเช่าบูชานะ พระเครื่องที่หลวงปู่สุขปลุกเสกเนี่ยผมแนะนำนะครับหาพระแบบนี้ก็ได้นะครับไว้ให้เด็กใช้นะครับหรือว่าเราจะเอาไว้ให้แฟนหรือว่าเอาไว้ใช้เองนะพระแบบนี้ราคาไม่แพงน่าใช้มากนะครับน่าใช้มากนี่ กรุวัดหนองกระทุ่มนะครับจังหวัดอุทัยนะครับ <coughs> ต่อมานี่ซื้อเมื่อเย็น ซื้อเมื่อเย็นเลยนี่กรอบทองนะครับกรอบทองอันนี้ 90% แน่นอนนี่ ขนาดคลองทุกวันนี้ยังสีไม่เปลี่ยนเลยนะครับ นี่อันนี้หนัก4 จุด จำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีฐานหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ มีฐานมีฐานมีฐานโอ้โหหมดฐานหมด 4.424 หรือเปล่าจำไม่แน่ใจนะประมาณนี้นะ 4.24 หรือ 23 นะครับ ก็ถ้าจะผิดพลาดก็ผิดพลาดเฉพาะ ทศนิยมนะครับนี่ก็ประมาณ4กรัมกว่านะครับ 4.24 นะครับนี่เช่ามาโอ้ยเช่ามากรัมละ 2,000 นะครับนี่ซื้อมากรัมละ 2,000 นะครับส่วนพี่ๆที่มีอยากจะขายนะผมยินดีรับซื้อเหมือนกันนะครับนี่ แบบนี้ยังใช้งานได้นะครับนี่แกะครั้งแรกเลยนะครับยังไม่ได้แต่งนะ นี่คุณอาเขาแกะมานะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันนะครับนี่ ต่อมาก็จะเป็นพระกุ อันนี้พระกุนะครับตีได้เป็น2ที่นะครับตีได้เป็น2ที่อันนี้เป็น เปิดโลกซุ้มประตูนะครับตีเป็นวัดลาดได้นะครับองค์นี้ก็ผุหน่อยนะครับแต่ว่า ได้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับองค์นี้ผุหน่อยแต่ว่า เป็นพระแท้นะเป็นพระแท้ดูง่ายดีนะครับนี่แบบนี้เลยตีได้เป็นกุวัดลาดก็ได้นะครับลพบุรีซุ้มประตูก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น เดี๋ยวผมเอาไปโพสต์ให้ดูข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับแล้วแต่พี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยจะตีเป็นที่ไหนนะครับส่วนผมก็นู่นเลยอยากได้แพงตีเป็นลพบุรี <laughs> ตีเป็นลพบุรีไว้ก่อนนะครับอ่ะนี่ก็แท้ดูง่ายดีนี่บ้านนี้โอ้โหแม่พระแท้ทั้งนั้นนะครับที่เช่ามานะหมดหลายหมื่นนะครับวันนี้หมดหลายหมื่นนี่ หนึ่งชิ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะหูแดงแป๊ดเลยเหรียญรุ่นนี้แดงแป๊ดเลยนะ นี่ จมูกดีด้วยนะจะบอกไว้ก่อนนี่ คราบดำๆเนี่ยครับมีข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นรอยคราบน้ำมันทาบล็อกนะครับพอปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อแห้งไปนะครับนานๆไปเนี่ยอาจจะเป็นคราบสีดำๆแบบนี้เกาะนะครับนี่พระไม่ได้ผ่านการใช้แต่อย่างใดนะครับสวยเดิมเลยครับนี่สวยเดิมเลย เดิมๆเลยนะครับนี่เหรียญ รุ่นนี้มีราคาเช่าหากัน 4-5,000 บาทนะครับ 4-5,000 บาทอยู่ที่ความสวยอยู่ที่มือขายด้วยนะครับก็จะมีรมดำด้วยแล้วก็มีผิวไฟแบบนี้ด้วยนะครับนี่ ถูกใจมากสุดยอดนะครับเกจิอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณเลยนี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ แดงแป๊ดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อมุ้ยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นปี13เดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บหนึ่งนะนี่โอ้โห เก่าๆเลยนะนี่กรอบเก่าๆเดิมๆยังไม่ได้แบบ ตั้งแต่ปีไหนไม่แน่ใจนะครับเนี่ยผมว่าน่าตั้งแต่รับพระมาจากหลวงพ่อแล้วก็คงเอามาใส่เลยนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่คลาสสิกมากนะคลาสสิกมากนี่ดูฐานนี่มีเส้นอันนี้เป็นรอยยับขององค์พระนะครับตอนที่กดเนื้อนะครับไม่ใช่รอยร้าวนะ นี่ รอยยับนะครับของเนื้อพระนะครับที่กดไปในบล็อกนะครับไม่ใช่รอยร้าวนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพระไม่ได้ลานนะไม่ใช่รอยลานนะครับ นี่เป็นเกิดจากอุ้ยมีจีวรด้วยเว้ย มีจีวรด้วยเว้ย นี่ เกิดจากความแห้งนะครับด้านหลังก็จะเกิดจากความแห้งนะครับก็อาจจะมีปริบ้างนะครับแต่ไม่ได้ลานหักนะครับไม่ได้มีรอยต่อแต่อย่างใดนะนี่เห็นไหมครับ นี่ เดิมๆเลยเดิมๆเลยครับ สุดยอดนะครับช่วงพีคๆน่าจะขายได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะรุ่นนี้นะครับ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะถือว่าองค์นี้สวยนะองค์นี้สวยนะเดี๋ยวนะนี่ หูล่ำเลยเห็นฐานไหมฐานเนี่ยก็จะเหมือนมีเส้นซ้อนอีกเส้นหนึ่งเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ แบบนี้ทุกองค์นะครับที่ผมเคยซื้อได้นะครับนี่ ต้องขอบคุณคุณอามากนะครับที่แบ่งปันนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพระเครื่องวันนี้ที่เช่ามานะครับ ก็ได้มาหลายชิ้นอยู่นะนี่ จบมาหลายหมื่นบาทแล้วก็ขาย วันนี้ก็ขายไปได้บ้างนะครับขายไปได้หลายชิ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับทั้งที่ส่งพระมานะครับแล้วก็ส่งพระมาสอบถามผมก็ยินดีนะครับถ้าองค์ไหนที่ผมพอมีมุมเนี่ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับส่วนองค์ไหนที่ผมดูแล้วยังไม่ชอบผมอาจจะไม่ตอบแล้วบางท่านก็มองว่าเอ๊ะมันไม่แท้เหรอบางทีมุมไม่มีก็เลยไม่ได้ตอบนะครับ ถึงว่า ได้เช่ามา3ชิ้นนะพ่อมุ้ยนะแต่ขายไป1ชิ้นนะครับแบ่งปัน FC ไป1ชิ้นนะก็จะเหลือ2ชิ้นนะครับพ่อมุ้ยนี่ พระดีน่าใช้อย่าลืม หาไว้ใช้สักคนละองค์นะครับนี่พระ ที่หลวงปู่ศุขปลุกเสก เนี่ยอาจารย์ใหญ่ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมนะถ้าหากดูแล้วเนี่ยได้ความรู้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่มากก็น้อยทั้งเรื่องพระเครื่องนะครับบางทีก็อาจจะบอกผิดที่ ครูบาอาจารย์สายตรงก็แนะนำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ